โอเค วันนี้เราอยู่กับเกม LineRangers นะครับผมอ่าและวันนี้เราก็จะมาเอ่อ สร้างทีมเอ่อทีมผลักไปยังแนวหลังนะครับผมอ่าพอดีว่าผมมีสามตัวเลยอ่าคือพี่ยอแล้วก็ เลมนะครับผมอ่าแล้วก็เอ่อเอลิสด้วยอ่าก็ประมาณนี้เลยนะเออผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่า เป็นตี้สาวอ่ะตี้สามสาว เออ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะ เออ อันที่จริงถ้าหากผมได้เออเซนคูมาก็น่าจะดีกว่านี้แหละ แต่อันนี้เป็นตี้ตี้สาวๆ อ่า เรามาทดลองกันเลยนะว่าทีมนี้มันจะไปรอดหรือจะไปเดี้ยงกันแน่ อ่า เรามาดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่าทีมอย่างนี้ มา ไหนดูดิมีการผลักไหม โอ้โห มันโดนสตันอ่ะ ดูเหมือนมันโดนสตันแล้วก็เหมือนเอ่อยืน ยืนเข้าตำแหน่งไม่ได้ฮะ แต่พอยืนเข้าตำแหน่งแล้วก็เอลิสก็ปั่นอยู่นะเออ ส่วนเลมเนี่ยนิ่งเลยวะ เออ ส่วนยอเนี่ยดูยากอะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อขอเปลี่ยนตัวก่อน เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาเนียวออก เอาเลมมาไว้ตรงนี้แทนแล้วก็ อาเนียไว้ข้างหลัง แล้วก็ กาจิอากุตะ ลูโน่ โอเคหรือเปล่า โอเค อ่ะโอเคเปลี่ยนประมาณนี้อ่ะ อยากจะให้มันเข้าตำแหน่งไวๆ ไหนดูดิโอ้อาเนียเก้าดาวแต่ไม่มีพรว่ะ เออสงสัยเขาน่าจะชอบเหมือนผมนะเนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีพรนะเออ มา เดี๋ยวผมให้ดูดีๆแล้วกันถึงแม้ว่า เอ่อผมชินกับออโต้คูณสองมากกว่านะ เอาออโต้คูณสองขึ้นมาแล้วกันเอาเดี๋ยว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  เอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหยุดห้าวิโหดจังวะ เอาเฮ้ย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห หยุดห้าเกิน แล้ว damage เขาก็โหดเกิน โอ้โห เปลี่ยนทีเดียว โอ้โห เรียบร้อย แล้วขนนกก็หมดแล้วด้วย โอเคก็ เปลี่ยนกลับคืนดีกว่านะ อ่ะ น่าจะเปลี่ยนกลับคืนแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะ เออ ไม่ได้วะแม่ ดูเหมือนว่าน่าจะได้แค่รอบเดียวนะ ก็ประมาณนี้เลยเป็นการรีวิวที่ยังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะ พอดีว่าผมไม่ได้เตรียมตัวให้ดีด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ เป็นการรีวิวที่แบบว่าตรงๆเลยว่ามันใช้งานได้ดีไหมสรุปก็คือ ตามนั้นแหละ <laughs> ตามนั้นเลย อ่า สามตัว โอเค บาย ไว้เจอกันใหม่